พี่น้องครับ มันมีนะครับ อ่า คน คนลาวนะครับผม <coughs> อยู่กลุ่มหนึ่งนะครับ กลุ่มน้อยๆ มักนะครับผม เอาเรื่องนะครับผม อดีต อ่า มาเว้านะครับ ให้ลาวกับไทยเราแบบทะเลาะกันนะครับทุกคน มักเอาเรื่องอดีตนะทุกคน กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยนะครับ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวเรานะครับผม พี่น้องครับ มื้อนี้ ผมสิมาเว้านะครับผม เรื่องคนลาวนะครับผม ลาวแดงบางกลุ่มนะครับ มักเอานะครับผม เรื่องอดีตนะครับ สมัยล่าอาณานิคมนะครับ ขึ้นมาเว้าว่า อ่า ลาวเราบ่สำนึกที่ประเทศไทยไปแย่งเอาดินแดนของประเทศลาวเราเนาะ คือสมัยแต่กี้มันเป็นสมัยล่าอาณานิคมนะครับผม ซึ่งมันเป็นเรื่องของอดีตนะครับ บ่เกี่ยวกับปัจจุบัน แม่นบ่พี่น้อง สำหรับผมคิดนะ มันไม่เกี่ยวกับปัจจุบันนะครับ เราจะเอา อ่า มาขึ้นมาขุดคุ้ยใหม่ มันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมทุกคน สมัยอดีตนะ ใช่ไหม เอ่อ แต่ละประเทศเขาก็ต้อง เอ่อ ล่าอาณานิคมอยู่แล้วใช่ไหมทุกคน เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐ เป็น เอ่อ รัสเซีย ใช่ไหม เมื่อก่อนประเทศลาวเราก็เป็นหัวเมืองขึ้นของฝรั่งเศส อเมริกา อะไรพวกนี้นะทุกคน ซึ่งนะครับทุกคน ผมคิดว่าถ้าเรานะครับผมจะเอาเรื่องอดีตนี้มาคุยมาไอเนี่ยขึ้นมา มันจะ ก็คือมันจะไม่มีวันจบนะครับ เพราะว่าเรื่องอดีตก็คืออดีตนะครับ สำหรับเราอยู่กับปัจจุบันใช่ไหม อย่างประเทศไทยกับประเทศลาวนี่ก็ทุกวันนี้เขาก็นับถือกันเป็นบ้านพี่เมืองน้องอยู่แล้วใช่ไหมทุกคน ไม่ว่าจะเป็นประเทศลาวก็ยอมรับประเทศไทยก็ยอมรับประเทศลาว ก็คือเป็นบ้านพี่เมืองน้องนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมไม่อยากนะครับให้นะครับคนลาวบางกลุ่ม ซึ่งเป็นเขาบอกว่าเป็นลาวแดงนั่นแหละ แล้วก็มนุษย์ถ้ำอะไรพวกนี้ชอบเอาอดีตมาคลุกคลีกับปัจจุบันนะ เออ มันถ้าจะเอามาพูดมันก็ผิดหมดใช่ไหม เออ ถ้าต่างคนต่างผิดไม่ว่า ไม่ว่าจะใครนะครับผม อ่า เช่น อย่างเช่นนะครับ ผมจะยกตัวอย่างอย่างเช่น ผมปกครองหนึ่งประเทศ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งปกครองหนึ่งประเทศ เราก็สู้เพื่อประเทศของเรา เออ มันก็ต่างคนต่างถูกใช่ไหมทุกคน เออ ต่างคนต่างสู้เพื่อประเทศตัวเองใช่ไหม เออ ถ้าเราจะเอาเรื่องแบบนี้มาคุยมันไม่จบหรอกทุกคนใช่ไหมพี่น้องทางฝั่งไทย แล้วก็พี่น้องทางฝั่งประเทศเราใช่ไหม ผมถึงออกมาพูดนะครับทุกคนว่าเออการที่เรานะครับผมจะเอา สมัยอดีต ซึ่ง มันนานมาแล้วไม่รู้กี่ปีแล้วนะครับผม เป็นร้อยสองร้อยปีใช่ไหมทุกคนเออ จะมาเออมาเอามาพูดใหม่มันเป็นไปไม่ได้ นั่นแหละผมถึงว่าไอ้ คนที่ชอบเอามาพูดนะ ไอ้คนลาวที่ชอบมาพูดอ่ะมันโอ้โห กะโหลกกะลานะครับก็คืออยู่ในกะลา คืออยู่ในกะลานะครับผมไม่เปิดโลกกว้างนะไม่เคยไปไหนประเทศไทยก็ไม่เคยขึ้นมานะเพราะว่าผมเห็นแล้วแต่ละตัวนี่โอ้โห ไม่โอเคทุกคน เออ ถ้าถ้าเรามาเปรียบเทียบสมัยนี้นะสมัยนี้ก็คือมันเป็นสมัยที่แบบว่า เอกราชสันติภาพแล้วใช่ไหมทุกคนเราก็เออ อยู่ไป เออมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเลยนะ สำหรับต่างคนต่างอยู่หรือว่าเออไปมาหาสู่ก็คือประเทศบ้านพี่เมืองน้องอยู่แล้วมันก็ มันก็ไม่ได้เกิดผลเสียหายอะไรซึ่งถ้าเราจะเอา สมัยอดีตเอออยากมาแย่งแผ่นดินคืนหรือว่าเออ ทุกประเทศนะครับมันก็ต้องมีมันโอ้โหเกิดมันก็ต้องถ้าทำแบบนี้ปุ๊บมันก็ต้องจะ เกิดเป็นสงครามโลก ครั้งที่สามแน่นะทุกคนถ้าคิดแบบไอ้ ลาวแดงมันคิดนะทุกคนอันนี้ผม ผมถึงเอามาพูดนะครับทุกคนไม่ได้ผมไม่ได้เจตนาแต่ถ้าเจตนาก็คือเจตนาอยากให้พวก คนบางกลุ่มนะ ส่วนมากนะผมจะเห็นแต่ลาวนั่นแหละประเทศลาวประเทศผมนี่แหละครับผมที่เอายกอดีตนะครับผมชอบ เอามา พูดนะครับผมเออซึ่งมันจะทำให้ ประเทศไทยกับประเทศลาวเกลียดกันเออทั้งๆที่รักกันอยู่แล้ว เออเราจะมาทำพูดแบบนี้ให้ ไทยกับลาว เกลียดชังกันเพื่ออะไรทุกคนใช่ไหม อย่างไอ้ ไอ้ลาวแดงที่มันออกมาพูดโอ้โหฐานะมันก็ไม่ได้มีฐานะหาอะไรเลยนะผมดูใน ติ๊กต็อก อะไรโอ้โหหน้านี่ยังกับ แบบ บ้านนอกอะแบบไม่ไม่ ไม่พูดถึงว่าไม่ ไม่ได้เรียนจบสูงอะแล้วจะมาวิพากษ์วิจารณ์ประเทศนู้นประเทศนี้ได้ไงใช่ไหมทุกคน โอ้โห แบบนี้ไม่ไม่โอเคนะครับ โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมก็อยากเอามา แบ่งปัน เรื่อง อดีตกับปัจจุบันอย่างนั่นแหละครับที่ผมพูดไป จะเอามา ใช้ในปัจจุบันไม่ได้มาพูดใน ปัจจุบันไม่ได้ใช่ไหมทุกคน โอเคครับสำหรับ คลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเอ็มคนพลัดถิ่นด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ